Capacitor ตัวนี้อยู่ที่8ไมโครฟารัดนะครับนี่ก็น่าจะเสียแล้วบวมเลยนะ คือเวลา น้ำไม่ไหลเนี่ยปั๊มมันทำงานหนักก็จะทำให้ capacitor เนี่ยร้อนนะเนี่ยบวม นะฮะเห็นไหม เดี๋ยวเรา ลองไปหา capacitor มาเปลี่ยนกันก่อนนะครับ
สวัสดีครับ เจอกับน้าไหนอีกแล้วนะครับ วันนี้น้าไหนใส่ไฟฉายคาดหัวนี่ก็ ไม่ได้ไปส่องกบส่องเขียดที่ไหนนะครับ พอดีมีภารกิจเร่งด่วนก็คือ ปั๊มน้ำที่บ้านเสียนะครับ ดูดน้ำไม่ขึ้น ก็เลยต้อง ไปเช็คนะสภาพเบื้องต้น ดูไหมว่าอาการเสียเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ หรือ สามารถที่จะซ่อมได้ไหมนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ที่ใส่ไฟฉายนี่ก็เพราะว่า ตำแหน่งปั๊มน้ำของบ้านน้าไหนนะ จะอยู่ ห้องใต้บันไดนะ มันจะมืดหน่อยนะ เดี๋ยวไปเช็คไฟฉายกันก่อนนะ โอเคใช้ได้เลยนะครับ นี่มี2 step เดี๋ยวเราไป ดูนะ สภาพปั๊มน้ำก่อนว่าเป็นยังไงแล้วก็ จะซ่อมได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไปกันครับ
วันนี้เราจะมาดูอาการเสียของปั๊มน้ำดูนะครับ ก็ เทสดูแล้วจะมีแต่เสียง มอเตอร์ของปั๊มนะ มันคลางเฉยๆแต่ไม่มีแรงดูดน้ำเดี๋ยวเราไป test ดูอีกที เมื่อเช้ามันค่อนข้างจะร้อนครับเพราะเมื่อคืนนี้ น้ำไม่ไหลปั๊มน้ำก็เลยทำงานทั้งคืนนะร้อนจึงเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีว่า เมื่อมันหายร้อนเนี่ยมันจะกลับมาทำงานเหมือนเดิมไหม ลองเสียบปลั๊กดู ได้ยินนะฮะ มันจะค้างเฉย เดี๋ยวไปเช็คดูนะครับว่าอาการเสียเนี่ยมันเกิดจากมอเตอร์พังไหม หรือ capacitor มันเสียหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นไปรื้อฝาครอบมันออกก่อนนะครับไอ้ตัวนี้นะ มันครอบไว้อยู่ ข้างในก็จะมี เดี๋ยวเปิดไฟฉายดูก่อนนะ เขามีตัวมอเตอร์นะคาปาน่าจะอยู่ในกล่องนี้ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในฮะสวิตช์ก็น่าจะทำงานอยู่เพราะว่า เวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ยมันก็จะมีไฟเข้าอยู่ฮะแต่มันจะกลางเฉยๆอืดๆนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะฮะ อาจจะแคบนิดนึง เจ้าปีเตอร์น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันข้างใต้นี้ค่อนข้างอับชื้นนะครับ เดี๋ยวไปดูแกะ ข้างในนี้ดูนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับเราต้องเปิดออกก่อนนะครับอยู่ในกล่องเนี่ย บ้านผมจะใช้แบรนด์ของมิตซูนะรุ่น ถังเหลืองๆนะเดี๋ยวไปคลายก่อน ปึ๊บ ส่วนมาก capacitor ก็จะ อยู่ข้างในนี้ นะฮะ ปึ๊บ เนี่ยซ่อนอยู่ในนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเสียไหมนะครับ capacitor ตัวนี้อยู่ที่8ไมโครฟารัดนะครับนี่ก็น่าจะเสียแล้วบวมเลยนะ คือเวลา น้ำไม่ไหลเนี่ยปั๊มมันทำงานหนักก็จะทำให้ capacitor เนี่ยร้อนนะเนี่ยบวม นะฮะ เดี๋ยวเรา ลองไปหา capacitor มาเปลี่ยนกันก่อนนะครับ
ก่อนการซ่อมนะครับน้าไหนก็ จะไปเอา คู่มือของปั๊มน้ำมิตซูนะ ที่เราเก็บไว้นะครับ เก็บไว้นานแล้วนะก็เอามาเปิดดูนะครับนี่มันก็จะมี เป็นเล่ม นิดนึง 2-3 หน้านะครับนี่ เดี๋ยวเราต้องไปหาวงจรมันนะว่าการซ่อมหรือการดูวงจรเบื้องต้นเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ด้านนี้ก็ ไม่มีวงจรนะจะเป็นวิธีการ ติดตั้งปั๊มน้ำนะครับนี่ คร่าวๆว่าจะมีแบบ ติดตั้งถังพักบนดินนะ ใต้ดินหรือบ่อน้ำนะครับนี่ อันนี้เราจะข้ามไปก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาซ่อมไม่ได้มาติดตั้งปั๊มน้ำนะครับนี่ เจอแล้วนะครับนี่ อันนี้เป็นรูปตัวถังนะครับ วงจรไฟฟ้านะ รุ่นของเราที่ น้าไหนใช้ในบ้านน่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับนี่ เห็นไหมฮะ capacitor นี่ มันจะต่อขนานกับตัว มอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราดูคร่าวๆนะ ดูจากเริ่มต้นนี่ก็คือเป็นปลั๊กนะปลั๊กที่เรา เสียบตรงผนังบ้านนะครับนี่ปลั๊กไฟตัวผู้นะครับ วงจรมันก็จะไล่เข้ามานะ นี่ มีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็น pressure switch นะครับนี่ อันนี้เราจะมองเห็นตรงปั๊มน้ำอยู่นะ ด้านนี้มันจะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในตัวมอเตอร์นะ เขาเรียกตัวป้องกันมอเตอร์ไหม้นะมันจะอยู่ภายในมอเตอร์นะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นขดลวดนะมอเตอร์เขาเรียกขดลวดทองแดงนะ น่าจะเป็นขด สตาร์ทนะอันนี้น่าจะเป็นขด run นะครับ ตามที่ภาษาช่างเขาเรียกกันนะฮะ สายนี้คือสาย ground ลงดินนั่นเองนะฮะ ตัวที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนนะก็คือ capacitor ตัวนี้นะ capacitor มีความสำคัญยังไงก็คือ จะเป็นตัวชาร์จประจุนะแล้วก็เป็นตัวคายประจุเนาะ ที่สมัยเราเรียนปวชปวสกันนะฮะ ถ้าเปรียบเสมือนก็คล้ายๆกับ คนแล้วกันนะตื่นเช้าๆมาง่วงนะถ้าได้โดบกาแฟสักกระป๋องนึงนี่มันก็จะ ทำให้คนเรามีแรงทำงานประมาณนี้นะฮะ นี่ คือตัวนี้ ส่วนวงจรข้างล่างนี่น่าจะเป็นรุ่นอื่นนะครับ มันอาจจะมี option อะไรเสริม ขึ้นมาอีกนิดหน่อยไม่ต้องไปสนใจนะ เดี๋ยวยังไงเราขอเอา capacitor ที่เราเตรียมไว้ เปลี่ยนก่อนนะครับแล้วก็ลองมา test กันดูนะว่า มอเตอร์เนี่ยของปั๊มน้ำจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมไหมนะครับ ไปเลยครับ
ไปเลือกดูหา8ไมโครฟารัดมานะนี่ 16นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะฮะนี่ ก็หน้าตาจะคล้ายแบบเดิม8ไมโครฟารัดก็แนะนำให้ใช้เหมือนเดิม ตามที่มันติดมากับปั๊มนะครับมันจะได้พอดีนะหรือไม่มากเกินไป เดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนออกก่อนนะครับก็ต่อเหมือนเดิมนะครับ ตัว capacitor นี่ก็ต่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัดต่อเหมือนเดิมแล้วก็ย้ำด้วยสลิปหมวกนะครับเดี๋ยวเราจะตัดต่อออกก่อน
ตัวนี้จะเป็น capacitor ตัวเก่านะครับดูครับ มันเสียแล้วนะปูดแบบนี้เลย เกือบระเบิดนะครับแต่ว่า แค่บวม อันนี้ก็ทิ้งได้เลยนะครับไม่มีความหมายแล้ว
ก็นี่คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะครับในการซ่อมบำรุงในครั้งนี้ก็มีประมาณ 4-5 ชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปซ่อมกันเลย ตอนนี้เปลี่ยนตัวใหม่จ้ำเข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับ capacitor นี่ก็ใส่ขาไหนก็ได้นะครับมันเป็น ไฟฟ้ากระแสสลับ ใส่สลิปหมวกเข้าไปเดี๋ยวเราใช้คีมย้ำตัวนี้นะฮะ นี่ ย้ำให้แน่นเลย แล้วก็ ใส่กล่องไว้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จเราก็จะลอง test ดูอีกทีนึง ต่อเรียบร้อยเราก็ เทปพันสายไฟพันสักนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่กล่องเข้าไปเลย ตอนนี้ก็ซ่อมแซมเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยน capacitor เรียบร้อยแล้วอ่ะลองมาลอง test กันก่อนนะครับ ลองเสียบปลั๊กดูกันนะ โอเคใช้ได้นะครับ ตอนนี้กำลัง ปั๊มน้ำกำลังทำงานละ กำลังสูบน้ำอยู่ ต้องรอสักพักนะครับว่า เมื่อน้ำเต็ม ท่อเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็จะหยุด การทำงานไปเองนะครับ ต้องลองดูนะครับบ้านไหนถ้าว่าเวลาน้ำประปาไม่ไหลเนี่ยเราต้องคอยถอดปลั๊กปั๊มน้ำไว้นะครับไม่งั้นก็จะเป็นเหมือน บ้านผมนี่นะครับคือ เวลาปั๊มทำงานตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ มอเตอร์ของปั๊มน้ำเนี่ยเสื่อมสภาพไปด้วยนะครับ capacitor รวมทั้งเปลืองค่าไฟเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาเปิดน้ำกันดู ใช้ได้นะ โอ้เจ๋วเลยนะ นี่ ปั๊มน้ำก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยนะครับการซ่อมตรงนี้ เทสเสร็จแล้วเราก็เสียบปั๊มใช้งานได้เลยแล้วก็ปิดฝาครอบนะครับโอเคครับ
สำหรับการซ่อม ปั๊มน้ำเบื้องต้นนะ เขาเรียกเช็คและซ่อมเบื้องต้นของมอเตอร์ปั๊มน้ำนะ คู่มืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะ ก็คลิปนี้ถ้าไม่มีประโยชน์มากก็น้อยนะครับสำหรับ การ เช็คและซ่อมเบื้องต้นของปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำออโต้ที่เราใช้ในบ้านกันทั่วไปนะครับ ก็ ใครสนใจในคลิปหน้าไหนที่ทำไว้ก็ลอง ไปศึกษาและทำตามกันดูนะครับถ้าประสบปัญหาแบบนี้นะ โดยส่วนมาก ปั๊มน้ำของแบรนด์มิตซูเนี่ยนะครับ มอเตอร์ก็ไม่ได้เสียกันง่ายๆส่วนมากก็จะมี capa เสียบ้าง มี pressure switch เสียประมาณนี้นะครับ ส่วนมอเตอร์นี่ไหม้นี่ก็หายากนะเพราะว่า เขาจะทำมาดีมากนะแบรนด์ของตัวนี้นะครับ ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามผลงานน้าไหนด้วยนะ ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้าไหนด้วยเพื่อเป็น กำลังใจให้น้าไหนนะทำคลิปต่อไปออกมาให้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ